นับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตลาดบ้านเราขยับขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ ขออัปเดตกรอบเซตกับ ที เอฟ อี เอ็กซ์ นิดนึงนะคะ เราจะต้องมีการปรับกรอบยังไงบ้างคะสำหรับกลยุทธ์ในการเทรดค่ะ
ครับสำหรับการย่อลงนะครับของตัว SET Index เนี่ยก็ประเมินว่าน่าจะมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ หลังจากที่ตัวของ SET Index เนี่ยสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับทำจุดสูงสุดใหม่เหนือ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็ไปทดสอบ หนึ่งห้า แปดศูนย์ นะครับ ถึง หนึ่งห้าแปดห้า แล้วก็ย่อลงมาการถอยลงนะครับ ก็น่าจะเป็นภาพของการปรับฐานนะครับ โดยมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งห้าหกศูนย์ แล้วก็ภาพหลักเนี่ยน่าจะมีโอกาสขึ้นนะครับ ไปทดสอบ หนึ่งพันหกร้อย จุดสำหรับตัวของ SET Index ครับผม
ค่ะ ในบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย จุดนี่มีโอกาสขยับขึ้นไปเลยใช่ไหมคะ ในรอบนี้
ก็ไทยหลักนะครับยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็ในฝั่งของตัว ที เอฟ อี เอ็กซ์ เนี่ยนะครับ การถอยลงมานะครับ ทดสอบแนวรับที่บริเวณ เก้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็ เก้าหกห้า นะครับ ก็น่าจะใช้เป็นจังหวะของการย่อลงนะครับ เพื่อคาดหวังในเรื่องของการดิ่งกลับนะครับ ไปทดสอบแนวต้านที่ เก้าแปดศูนย์ ถึง เก้าแปดห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็การลองนะครับในรอบนี้เนี่ยจะมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ เก้าห้าศูนย์ นะครับ ถ้าหลุดเนี่ยก็แนะนำให้ stop loss นะครับ การลองในตัวของ เอส ห้าสิบ เอช สองหนึ่ง ครับผม
ค่ะ ก็ยังคงเป็นมุมมองฝั่งรองอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ เอส ห้าสิบ เอช สองหนึ่ง เป็นซีรีส์นี้เลยนะคะ เก้าเก้าเจ็ดหนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ในขณะนี้นะคะ แล้วแล้วจุดทำกำไรของฝั่งรองนี่เราจะ
ใช่ครับถูกต้อง
จะมีโอกาสเห็นตัวเลข สี่หลักไหมคะ
ต่อซีหลักเนี่ยก็อาจจะต้องรอในเรื่องของการทะลุนะครับด่านที่ เก้าแปดห้า นะครับ ขึ้นไปทำไฮได้เนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับขึ้นไปเคลื่อนไหวเหนือระดับ หนึ่งพัน ครับผม
ค่ะ เก้าแปดห้า นะคะ ได้ค่ะค่ะ
ครับใช่ครับ
ต้องกราบขอบพระคุณพี่รองมากๆเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ ยังคงมีมุมมองเชิงบวกกับตัวของเซ็ตอินเด็กซ์ไทยล้อไปกับตัวของกรอบของเซ็ตนะคะ ที่ล่าสุดเนี่ยมีการขยับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยภาพรวมของตัวกรอบเซ็ตนะคะ ก็ยังคงมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปลุ้นบริเวณ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ส่วนตัวของ เอ่อ เอส ห้าสิบ นะคะ ก็ดูที่ เก้าแปดห้า ถ้าเบรกขึ้นไปได้มีโอกาสที่ตัวของ SET Index นะคะ แล้วก็ตัวกรอบ ที เอฟ อี เอ็กซ์ จะขยับตามขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ หนึ่งพัน สำหรับ เอส ห้าสิบ นั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ต้องการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงนะคะ กว่าการที่จะเทรดดัชนีอย่างเดียว สามารถใช้ตัว ดี ดับเบิลยู เข้ามาช่วยนะคะ โดยจะมี ดี ดับเบิลยู ของ เอส ห้าสิบ นะคะของค่าย สองแปด Macquarie ค่ะที่ท่านจะสามารถช่วยเพิ่มผลตอบแทนทำกำไรนะคะในส่วนของการขยับขึ้นไปของกรอบ เซ็ตและ เซ็ต ห้าสิบ ได้นะคะมีตัว เอส ห้าศูนย์ สองแปด ซี สองหนึ่งศูนย์หก แอล ค่า Gearing สิบเอ็ดจุดสี่ Sensitivity ศูนย์จุดห้าหก นะคะใครที่ชอบเทรด ดี ดับเบิลยู ก็ขอให้เลือกหมายเลข สองแปด Macquarie ค่ะค่ายนี้เขามีบทวิเคราะห์ดีๆส่งตรงให้ท่านถึงทางไลน์เป็นประจำทุกวันเลยทั้งตัวหุ้นรายตัว เอส ห้าสิบ ดัชนีต่างประเทศก็มี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index ฮั่งเส็งฮ่องกงแล้วก็มีกลุ่มของเทคโนโลยีของฮั่งเส็งด้วยนะคะสามารถรับบทวิเคราะห์ฟรีเป็นเพื่อนกับ ดี ดับเบิลยู สองแปด ทางไลน์สแกน คิว อาร์ Code มุมจอหรือ Search แอท ชัย ดี ดับเบิลยู นั่นเองนะคะขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะท่านสามารถที่จะเจาะลึกนะคะทำความรู้จักกับการเทรด ดี ดับเบิลยู ได้เพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู สอง